คำเตือน ทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสงชาแนลนะพี่น้องเนาะนะฮะมาเจอมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับมื้อนี้ท่ามกลางอากาศร้อนอบอ้าวนะครับแล้วก็ อ่าท่ามกลางที่ครับ อ่าเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นครับสำหรับเมืองไทยเฮาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับประเทศไทยคือมื้อนี้ก็บางประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะครับก็มีเหตุการณ์นะครับที่บ่น่าจะเกิดขึ้นแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าอยู่ทาง อ่ากรุง ยังก็มันเดเลบ่ครับเมืองเมืองมันเดเลบ่กรุงเมืองมันเดเลพม่านะมีแผ่นดินไหว แปดจุดสอง ริกเตอร์นะครับก็ ผลกระทบกระเทือนก็มาถึง กรุงเทพเฮามาถึงเมืองไทยเฮาพร้อมนะครับหลายจังหวัดพี่น้อง ก็ได้รับผลกระทบกระเทือนนะครับโดยเฉพาะมีตึกถล่มพร้อมเนาะสำหรับช่วงนี้นะครับก็ ยังแอดก็ยัง บ่ได้ฟังข่าวคักแน่ปานใดพี่น้องก็ เบิ่งข่าวเล็กๆน้อยๆนะครับก็ต้องจังไดก็ต้อง เป็นกำลังใจให้สำหรับ พี่น้อง นะครับหลายคู่หลายคนหลายหมองหลายที่ที่ประสบกับเหตุการณ์ภาวะแผ่นดินไหวแห่งเทื่อนี้ครับในรอบร้อยปี เมืองไทยเฮาก็สิมี เพิ่งจะเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะก็เอาก็ต้อง เป็นกำลังใจให้นะครับในการปฏิบัติ การกู้ สถานการณ์ให้ขึ้นอยู่สู่ปกติโดยเร็วกันแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับเด้อนะครับสำหรับท่านที่สูญเสียก็แสดงความเสียใจนำ แนวนี้หมู่นี่ก็มีไผจะให้เกิดขึ้นดอกแต่มันเกิดขึ้นได้พี่น้องมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ว่าการ ยังก็ after shock ก็ สิบสองเทื่อแล้วนะครับพอหาโมงแลงหาโมงกว่าๆโอ้บ่มันธรรมดาพี่น้องหนักหนาสาหัสอยู่เพิ่นพอสมมาพอควร อ่าเพิ่นว่าเลิก อ่าความลึกของแผ่นดินไหวเทื่อนี้สิบกิโลเมตรนะครับสิบกิโลเมตรก็ ก็เลิกเติบอยู่เพราะว่าเมืองไทยเฮาก็ที่จริงห่างกันอยู่ดอกกับเมืองมันเดเลนะครับมันเดเล อ่าประเทศพม่านะครับก็ห่างกันอยู่แต่ว่ามันก็ อยู่ใน อ่าอิหยังเพิ่นว่า ในรอยร้าวเดียวกันนี่ยังประมาณนี้เนาะผมก็บ่เข้าใจไปในในการอ่า เว้าอ่ะก็จังจังได๋ก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับสำหรับ อ่าพี่สำหรับน้องสำหรับ หลายๆผู้หลายคนที่ประสบกับปัญหาอ่าในราฟิตนะครับในราฟิตก็โอ้ยบ่ธรรมดาพี่น้อง อ่าแอดนอนหลับพอดีตอนบ่ายโมงกว่าๆ <laughs> แต่มันร้อนหลายก็เลยหยุดพักผ่อนนอนพักผ่อนก็น่าสลาไปบ่ฮู้เมื่อฟ้าฮู้เมื่อไฟอีหยังดอกนะครับ เอากะ ตื่นขึ้นมาก็มาเบิ่งโทรศัพท์ป๊าดโทรผ่านข่าวผมนึกว่ามันไอ้ อิหยังก็ เนี่ยว่าเขาจะโฆษณาขายยาสู้กำลังบ่คือว่าในใจว่าแผ่นดินไหวพะนะว่า <laughs> เออบ่ได้แท้แม่นแผ่นดินไหวอีหลีพี่น้องเอ้ากะ เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะฮะเป็นกำลังใจให้กับสำหรับพี่ๆน้องๆสำหรับทุกๆท่านเนาะนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับเด้อจะได้กะมีหยังซอยเหลือได้ก็ซอยเหลือกันไปพี่น้องไทยเฮาเนาะนะครับเพราะว่าหลายหม่องหลายที่อยู่ที่ก็ได้รับผลกระทบกระเทือนหลายอยู่นะครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้เนาะตามที่แอดเบิ่ง ในหน้าฟีดเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้เข้ามาในเรื่องของแนวทางสำหรับมื้อนี้นะครับแนวทางของอาจารย์ท่านใดมาเบิ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องก่อนสิเข้าไปเบิ่งกะอย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับอ่าสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามให้นำแน่เนาะนะครับกดติดตามไปนะครับพี่น้องกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้นำเนาะขอบคุณในรายการแล้วกัน ในมื้อนี้นำแนวทางของอาจารย์แอดหมาน้อยคอยรักนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นสีแบ่งเป็นสองคลิปก็แล้วกันมันโดนโทษพี่น้องกับคลิปเดียวก็ได้นะเพราะว่ามันจะเป็นชุดบนฟ้าแล้วก็ชุดใต้บาดาลอีหยังประมาณนี้ก็เลยขออนุญาตนะครับ ลงเป็นสองคลิปนะเพื่อจะให้พอดีกับเวลาประมาณสิบนาทีนะครับพอดีพอดีกันเนาะนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับคือผมบอกนั่นแหละกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้นำ คำเตือนนะครับคำเตือนก่อนจะเข้า สู่บรรยากาศแนวทาง คำเตือนทางช่องหนองแสงชาแนลนะครับ เสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อาจารย์แต่ละท่านอาจารย์แต่ละสำนักล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดาไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดเนี่ยครับเอานี่ก็คือคำเตือนนะทุกเทื่อเทียนบ่ลืม <laughs> เออแต่ลืมก็เบ้าสู่กันฟังแนวบัดเทื่อมันลืมหางเทื่อก็ได้สี่ตีนยังมีพลาดนักปราชญ์ยังมีพลั้งเนาะนับภาษาอีหยังกับแอดตัวน้อยๆนะครับสองขาเดินถนนเดินดินกินข้าวแกง <laughs> นะครับเอามาเบิ่งข้อมูลย้อนหลังกันแล้วกันครับเว้าหลายใบห้างมือนี่ก็สมควรอยู่นะเพราะว่ามันก็เหตุการณ์บ่น่าสิเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นเนาะ นี่คืองวดก่อนครับงวดก่อนสถิติงวดก่อนนะครับเด้อ <coughs> สถิติงวดก่อนของแอดหมาน้อยโอ้ย ขออภัยหลายพี่น้อง สถิติงวดก่อนของแอดหมาน้อยคอยรักนะครับนะให้มาที่อืม สี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์สี่ สี่เก้าสาม สี่เก้าสี่นั่นอันเลขเก้าตัวนี้มันอวยทางผิดพี่น้องก็อวยขึ้นไปตั้งหกก็สิถืออยู่ไปสิเขาอยู่พี่น้องนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาเห็นว่าหกสามนี่ หกสามศูนย์สามเพิ่นก็มาสามนี่ที่พี่น้องแต่ว่าอวยทางผิดหม่องซื้อนะครับอ่ะก็เป็นธรรมดา เนาะครับเป็นธรรมดาเป็นธรรมดาก็มีเขามีรุดนะครับมีรุดมีเขาเป็นธรรมดานะครับเด้อสำหรับ ข้อมูลงวดก่อนครับสำหรับงวดนี้ก็มาแล้วนะครับสำหรับแอดหมาน้อยคอยรักขอเด้อขออนุญาตเขียนแป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ ที่จริงเขียนตัวน้อยไว้แล้วนะครับเขียนตัวเล็กๆไปแล้วแต่ว่าอืมบ่ทันเขียนตัวใหญ่นะครับ อ่าก็ ขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับโต๊ะน้อยๆนี่พี่น้อง <laughs> อ่าโต๊ะเขียนหนังสือก็ได้น้อยนึงก็ต้อง อ่ะก็ มึงมึงสิเขียนพี่น้องเอาเขียนขออนุญาตนั่งเขียนตารางตารางพะนะวะอ่าใต้โต๊ะวันต่อไปนะครับ เอาเป็นชุดบนซะก่อนนะครับชุดบนชุดชุดบนฟ้าแล้วก็สามตัวบนฟ้าสามเอ่อสองตัวบนฟ้าอ่าเป็นชุดเน้นชุดสรุปพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ อืม เขียนอย่างไว้พี่น้องเขียนอย่างไว้เขียนอย่างไว้นะครับ <coughs> อ่ะเรียบร้อยพี่น้อง สำหรับแอดแอดหมาน้อยคอยรักอาจารย์แอดหมาน้อยคอยรักให้มาที่วันที่ หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้มาที่บนบนฟ้านะครับสามตัวบนฟ้าให้มาที่สี่ห้าเก้า นะครับสี่ห้าศูนย์ สี่หกเก้า สี่หกศูนย์นะครับ ชุดสรุปบนฟ้านะครับสองตัวบนฟ้าให้มาที่ นะครับให้มาที่อะไรล่ะ ให้มาที่ห้าเก้ากับห้าศูนย์นะครับอ่า อ่าข้อมูล ในทางของเอสหมาน้อยคอยรักนะครับซึ่งก็ หลายเขาเขารู้ยี่พี่น้องเขารู้เขาได้อยู่นะครับสำหรับแอดหมาน้อยก็ได้นะครับว่าเป็นตา อัน ป๋าเด้นะครับยังว่าแอดบ่ได้โอ้เสียงเสียงเครื่องพี่น้องเสียงเสียงรถเขาเจ้ากายทางเสียงมอไซค์แต่ว่าเปิดขยายเสียง ดังแห้งแห้งนะครับก็ต้องบางเทื่อบางที่ก็ต้องเข้าบ้านมีแมวก็ต้องขออภัยหลายนะครับแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอเอาไว้นะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับหรือว่าสิว่าแคปหน้าจอจดเอาก็ได้พี่น้องจดเอาไว้ก็ได้นะพี่น้องจดทันบ่ล่ะฮึทันอยู่ดอกเนาะคันบ่ทันจังไดก็แนะนำว่าให้หยุดวิดีโอไว้ซะก่อนครับอ่าหยุดวิดีโอไว้แล้วจังค่อย อ่าจดเอาเนาะพี่น้องเนาะมันก็ธรรมดาอยู่ดอกเพราะว่ามัน อ่า อ่ามันก็ หยุดวิดีโอไว้ก็ได้พี่น้องหรือว่าแคปหน้าจอไว้พี่น้องพี่อ่าหากว่าท่านใดแคปหน้าจอเป็นเป็นที่ดอกพี่น้องโดยเฉพาะอ่ายกเว้นแต่ว่าผู้เพิ่นมีอายุแหน่จักหน่อยนะครับคือ อ่าน่าจะแคปเป็นอยู่ดอกแต่ว่าก็มีหลายคู่หลายคนอยู่ทางบ้านแอดนี่แหละเพิ่นว่าแคปจังได๋ให้แคปหน้าจอแอดก็ได้สอนให้เพิ่นไว้อยู่ดอกนะครับเพราะว่าไอ้แคปไว้แล้วมันก็สิเข้าไปอยู่ในแคลอรี่แล้วมันก็สิ อ่าเบิ่งเบิ่งง่ายนะพี่น้องเพื่อเวลาเฮาค้นหานะครับก็สิเห็นง่ายอ่าทีนี้ก็คือเป็นแนวทางนะครับเด้อแนะนำกันนะครับ อาจารย์ใดก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์คือว่าแล้วกดติดตามให้นำนะครับหรือว่าเขามาใหม่ก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้พร้อมเนาะพี่น้องเนาะย้ำอีกทีนึงนะครับเด้อเป็นข้อมูลเป็นแนวทาง เลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับโปรดใช้วิจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมว่าน้ำลายฟูมปากพี่น้อง <laughs> เนี่ยครับอากาศอากาศมันร้อนหลายพี่น้องเป็นสิเป็นว่อแล้วจังว่า <laughs> บ่แม่นดอกเนาะพี่น้องเนาะนะครับอากาศต้อง อ่าหยอกๆกันไปเล็กน้อยนะครับพี่น้องหรือว่าอ่า อ่า เอฟ ซี ท่านใดนะครับมีข้อมูลหรือว่ามีแนวทาง อ่าเสียทางช่องเฮานำเสนอก็ยินดีนะครับได้คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาหรือว่าอ่า เข้ามาที่หมายเลข ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม ศูนย์ สี่ เก้า แปด สอง ก็ได้นะครับอ่าสิแบ่งปันข้อมูลจังใดก็หรือว่าสิปันพี่ปันน้องเฮาถือมาหลายแล้วเฮาเขามาหลายแล้วสิแบ่งปันพี่แบ่งน้องให้รวยนำกันกันน่าจะก็ยินดีนะครับยินดีจะเป็นสื่อกลางครับอ่าโดยเฉพาะคือจังอ่าคนคนบ้านนอกบ่คุณคนบ้านนอกอหย่างประมาณนี้เพิ่นก็ให้มาที่ ห้ากับเจ็ดนะครับแอดก็เว้าไปเฮ็ดนึงละแอดแต่ว่าแอดบ่ได้ลงนะครับแอดบ่ได้เขียนนะครับเพียงแต่เว้าสู่สู่สู่พี่สู่น้องฟังอ่าเป็นเด่นนะครับบอลอ <laughs> เนาะเอ้า บนระพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี ขอขอบพระคุณนะครับเจ้าของข้อมูลนะครับอาจารย์แอดหมาน้อยคอยรักนะครับนะขอบคุณหลายก็ได้ขอบคุณหลายก็แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าของข้อมูลนะครับ แบ่งปันมาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งในงวดนี้ในคลิปนี้แล้วพี่น้องเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้อวยพรใน เอฟ ซี ร่ำร่ำรวยๆโชคมันหมานเฮงรวยๆนะครับแล้วกันนะครับมีได้จับเงินแสนเงินล้านกันเมื่อสุขุสุขคนนะครับในงวดวันที่ หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ไว้พอกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ